วันนี้ต้องกล่อมน้องนอนหน่อยสิลูก
โอ้ย บ๊ายบายถ่ายถ่ายตอนนี้หอมน้อง
ทำไมกล่อมแล้วน้องตื่นอ่ะเนี่ย เอาน้องนอนนอนเลยเหรอ นอน
กดด้วยบ๊ายบายกดด้วย
นอน เออนอน
กดด้วย
กดแล้ว
แม่เขาดูหน่อย
นอนไม่ต้องมาดูเออ เอาเล่านิทานก็ได้อันนั้นก็ได้
วันหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัว ตัวหนึ่งชื่อเบอร์ดี้ ตัวหนึ่งชื่อเบเน่ อีกตัวที่สามชื่อพี่พี่ปาน วันหนึ่ง เขาจะออกไปเลยเขา แม่หนู หนูอยู่นานแล้ว หนูต้องไปสร้างบ้านเองนะ สามพี่น้องพี่ปัน พี่ปันต้องปกป้องเบอร์ดี้และเบเน่นะ ครับ แล้วเบเน่แล้วเบอร์ดี้กับเบเน่ พี่ปันเจอหมาป่า เบอร์ดี้หยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ส่ง ไปให้เบเน่ ใช่ไหมคะ เบเน่ก็เอาไปให้ พี่ปัน พี่ปันก็ยิงปึ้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 งหมาป่าก็สลบไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการสามัคคีเป็นความดี
อืม
แล้วเขาก็เอาหมาป่ามาต้มกิน
เอาทำไมไม่นอนเนี่ย
<laughs>
เอาอีกเรื่อง
ขออีกเรื่องเหรอ
อืม